ต่อไปนะคะมาดูในส่วนของ TimeWorks Report นะคะ ในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของการแสดง รูปแบบรายงานนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาเลือกว่าเราต้องการ รายงานแบบไหนนะคะ ซึ่งจะมีให้เลือก เป็น รายงาน ต่างๆนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ เช่น รายงานการ สายขาดลาอย่างนี้นะคะ มาเลือก สมมติรายงานการลา ก็จะแสดงออกมาตารางออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้ นอกจากนี้เรายังสามารถเลือกแสดงรายงานออกเป็น รายงานตามงวดหรือว่า แสดงออกเป็นวันที่ จากนั้นก็มาเลือกวันที่ที่เราต้องการ จะให้รายงานนะคะ เช่นตั้งแต่ต้นเดือน จนถึงสิ้นเดือน จากนั้นก็มาเลือก แผนก หากเรามีแผนกก็สามารถเลือกแผนกได้ หาก มีประเภทก็สามารถเลือกประเภทที่เรา อยากจะต้องการรายงานนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้ ส่วนเลือกพนักงาน นี่สามารถค้นหาพนักงานได้นะคะ ก็จะขึ้นมาในหน้าต่างลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาเลือกรายชื่อพนักงานนะคะที่เราต้องการ หากต้องการหลายคนก็ เลือก จากนั้นก็กด ตกลงนะคะ ตรงนี้ก็จะเพิ่ม จะออกมาเป็น รหัสพนักงานนะคะ หากจำรหัสพนักงานได้ก็สามารถใส่ ได้เลยในตรงนี้นะคะ ข้อมูลก็ การลางานนะคะ ก็จะมาแสดงขึ้นในส่วนนี้นะคะ แล้วก็สามารถสั่งปริ้นได้เลยจากตรงนี้